สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับวิชา Insight Music แล้วก็ Teacher จิรวัตรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านตัวโน้ตนะครับบนนะครับ 5 เส้น แล้วก็ร้องเพลงกันนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เรามาทบทวนโน้ตกันนะครับ โดยรูปร่างหน้าตาของตัวโน้ตนะครับ ก็จะเป็นดังในรูปนี้เลยนะครับ ก็คือไล่จากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูงนะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดนั่นเองนะครับ โน้ตจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็คือเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโด เห็นไหมครับ ดังในรูปนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาฝึกร้องพร้อมกันหนึ่งรอบนะครับ โดยร้องเป็น half note หรือว่าโน้ตตัวขาวนะครับ มีค่า 2 จังหวะนะครับ เตรียมตัวนะครับ one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฝึก Kodály Hand Sign กันนะครับ นักเรียนก็ทำไปพร้อมกับ teacher แล้วก็ร้องไปด้วยเลยนะครับ โอเคครับ เตรียมตัวนะครับ Ready one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด โอเคครับ นักเรียนก็ลองไปฝึกซ้ำหลายๆรอบนะครับ ฝึกไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของ teacher เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพลงนี้เราเรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเรียนแค่เนื้อข้อแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเนื้อข้อที่2กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราทบทวนบทเรียนของอาทิตย์ที่แล้วกันนะครับ ก็คือร้องโน้ตแล้วก็เนื้อข้อที่1นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับ โอเค one sing together one two three โดมีซอนโดมีซอน ลา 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 ซอล ลา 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 ซอล ซอล ฟา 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 มี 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 เร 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 โด Carnival here with the merry go round Merry go round The music is playing a bright tinkling sound โอเค อันนี้ก็คือโน้ตเพลงและเนื้อข้อที่ 1 นะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาฝึกร้องหมายเลข 2 กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนักเรียนอ่านตาม teacher ก่อนนะครับ เดี๋ยว teacher อ่านหนึ่งรอบ รอบที่ 2 นักเรียนก็อ่านไปพร้อม teacher เลยนะครับ Horses are อ่านพร้อมกันครับ Horses are ต่อไปนะครับ Prancing come อ่านพร้อมกันครับ Prancing come ต่อไปนะครับ Right here with me อ่านพร้อมกันครับ Right here with me
คำว่า me ที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับ teacher เอามาจากคำแรกของบรรทัดที่ 2 นะครับ
โอเคครับ ต่อไปนักเรียนสังเกตนะครับ เหมือนเดิมไหมครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ Right here with me นะครับ อ่านพร้อมกัน one two three Right here with me โอเคนะครับ คำนี้นะ เดี๋ยว teacher จดก่อนนะครับ คำนี้ I apostrophe แล้วก็ L สองตัวย่อมาจาก I บวก will นะครับ ให้นักเรียนอ่านตาม teacher นะ I will catch อ่านติดกันเร็วๆนะครับ สองคำนี้นะ I will I will I will นะครับ I will catch อ่านพร้อมกันครับ I will catch ต่อไปนะครับ the brass ring the brass ring อ่านพร้อมกันครับ one two three the brass ring โอเคครับ เรากลับมาอ่านตั้งแต่ I will catch ใหม่นะครับ ตรงนี้ยากนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆอ่านไปนะ เดี๋ยว teacher อ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ I will catch the brass ring อ่านพร้อมกัน one two three I will catch the brass ring โอเคครับ
คำว่า brass ring R I N G อยู่ที่บรรทัดที่ 3 คำแรกนะครับ teacher ก็เลยยกขึ้นมาไว้ที่บรรทัดที่ 2 ให้นักเรียนอ่านทีเดียวเลยนะครับ
ต่อไปนะ And a life will be free อ่านพร้อมกันครับ And a life will be free One more time. One, two, three. And a life will be free. โอเคครับ คราวนี้เราจะมาฝึกร้องกันนะครับ ร้องหมายเลข 2 นะ เนื้อหมายเลข 2 นะครับ โอเคนะครับ เราจะร้องแค่ 2 ห้องนะครับ 2 ห้องนะ นักเรียนฟัง teacher ร้องหนึ่งรอบนะครับ Horses are prancing, come เห็นไหมครับ อ่ะ Sing together. One, two, three. Horses are prancing, come. One more time. One, two, three. Horses are prancing, come. โอเค Next. Ride here with me. โอเค Sing together. Ride here with me. One, two, three. Ride here with me. โอเค <coughs> Next เหมือนเดิมนะครับ Ride here with me นะครับ เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็ Ride here with me. โอเค Sing together. One, two, three. Ride here with me. โอเค Next ต่อไปนะครับ นักเรียนฟังก่อนนะครับ ยากนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ I will catch the blessing ฟังอีกรอบนะ I will catch the blessing. โอเค Let's sing together. One, two, three. I will catch the blessing. Again. One, two, three. I will catch the blessing. โอเคครับ ต่อไปนะ And a life will be free. ฟังอีกรอบ And a life will be free. โอเค Let's sing together. One, two, three. And a life will be free. One more time. One, two, three. And a life will be free. โอเค คราวนี้เราจะร้องแต่ I will catch ไปจนจบเลยนะครับ อ่ะ Let's sing together. One, two, three. I will catch the blessing and a life will be free. โอเคครับ จบแล้วนะครับ คราวนี้เราจะกลับมาร้องเนื้อหมายเลข 2 ทั้งเพลงเลยนะครับ The first bar. Let's sing together. Are you ready? One, two, three. Horses are prancing, come ride here with me.
Ride here with me. I will catch the blessing and I will be free. Okay, one more time. Let's sing together. One, two, three. Horses are prancing, come ride here with me. Ride here with me. I will catch the blessing and I will be free. โอเคครับ คราวนี้เราจะร้องโน้ตนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อเพลงสองข้อเลยนะครับ เดี๋ยวขอเสียงคีย์บอร์ดก่อนนะ โอเคครับ <coughs> โอเค let's sing together. โน้ตเพลงก่อนนะ One, two, three. โด มี ซอน โด มี ซอน ลา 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 ซอน ลา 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 ซอน ซอน ฟา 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 มี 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 เล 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 โด Carnival's here with the merry-go-round. Merry-go-round, the music is playing a bright tinkling sound. Horses are prancing, come ride here with me. Ride here with me. I will catch the blessing and I will be free. โอเค จบแล้วนะครับ ถ้าตรงไหนนักเรียนร้องไม่คล่องนะครับ นักเรียนก็ค่อยๆ ย้อนวิดีโอแล้วก็ร้องพูดตาม teacher ไปในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เดี๋ยว teacher จะมาแปลความหมายของเพลงนี้ให้นักเรียนฟังกันนะครับ สองข้อเลยนะครับ ข้อ 1 ก่อนนะ Carnivals ในงาน Carnivals Hear with the merry-go-round ได้ยินเสียง Merry-go-round คือเครื่องเล่นม้าหมุนนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องเล่นม้าหมุน Merry-go-round เสียงเครื่องเล่นม้าหมุน The music is playing a ก็คือ music แปลว่า ดนตรีนะครับ ได้ยินเสียงดนตรีนะครับ Playing a bright tinkling sound ก็คือเสียงดนตรีที่ก้องกังวานนะครับ Bright tinkling sound คือเสียงที่ก้องกังวานนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ Horses are Horses คือตัวม้าหมุนนะครับ ที่เราขึ้นไปนั่งข้างบนนั่นเองนะครับ Horses are prancing come Prancing ก็คือการเดินหกหน้าหกหลังของตัวม้าหมุนนะครับ การเดินหกหน้าหกหลังคืออะไร สมมุติอันนี้คือม้าหมุนนะครับ ก่อนที่ม้าหมุนจะไปข้างหน้าเนี่ย ม้าหมุนจะมีลักษณะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็คือไปข้างหน้าขยับมาข้างหลังเล็กน้อย ไปข้างหน้าแล้วก็ขยับมาข้างหลังเล็กน้อย แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเล็กน้อยแบบนี้นะครับ คือการเดินหกหน้าหกหลังนั่นเองนะครับ Prancing come ride here with me. Ride คำนี้แปลว่าขี่นะครับ Ride here with me ก็คือมาขี่กับฉันนะครับ Ride here with me มาขี่กับฉัน I will catch the brass ring. Catch คำนี้แปลว่าจับนะครับ I will catch the brass ring. Brass ring ตรงนี้แปลว่าห่วงทองเหลืองนะครับ ที่เป็นห่วงทองเหลืองให้เราจับนั่นเองนะครับ And a ride will be free. และขี่มันไปอย่างอิสระนะครับ ก็คือจับห่วงทองเหลืองและขี่มันไปนั่นเองนะครับ ความหมายของเพลงนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
Vocabulary คำศัพท์ Horses ม้าหมุน Horses H O R S E S Horses ม้าหมุน Horses H O R S E S Horses ม้าหมุน Ride ขี่ Ride R I D E Ride ขี่ Ride R I D E Ride ขี่ Catch จับ Catch C A T C H Catch จับ Catch C A T C H Catch จับ Brass ring ห่วงทองเหลือง Brass ring B R A S S R I N G Brass ring ห่วงทองเหลือง Brass ring B R A S S R I N G Brass ring ห่วงทองเหลือง Free อิสระ Free F R E E Free อิสระ Free F R E E Free อิสระ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนของวันนี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนการออกเสียงของตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะครับ รวมถึงโน้ตเพลงและเนื้อเพลงของเพลง The Merry Go Round แล้วก็คำศัพท์ต่างๆของเพลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Teacher จิรวัตรก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ